ตื่นเต้นมากๆเลยครับ เราจะเปลี่ยนให้คนละแบบไปเลย ดูแล้วงงๆใช่ไหมครับ ผมเองก็งงนะฮะ ไม่หลอกลวงกันนะครับ มีอะไรผิดพลาด อย่าหาทำไม่ไหวแล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้านเล็กน้อยนะครับ ว้าว เข้ามาแนะนำนิดนึงช่างไฟของเรานะครับ ช่างสมปองครับ ก็จะบอกว่าช่างสมปองเนี่ยเป็นช่างที่เรารู้จักกันมานานพอสมควรแล้ว เพราะว่าทำบ้านผมมาทุกหลังอ่ะคือฝีมือดีฝีมือดีไม่ใช่หาช่างไฟที่อื่นไม่ได้นะ <laughs> โอเค นี่สิ่งที่ช่างเขามักจะมีเหมือนกันคือดินสอแบบนี้ อันนี้ช่างไฟ ช่างมัน <laughs> มา ทำสัญลักษณ์ตีเส้นมาให้ปองแล้ว แล้วก็ปลั๊กมันจะถูกย้ายมาแถวๆนี้
ปกติตอนทำบ้านพี่ติ๊กเองอย่างเงี้ยพี่ติ๊กก็ลุยเองอย่างงี้
ก็ อย่างไอ้พวกพอเราวางลายอะไรพวกนี้ฮะก็จะพยายามวางด้วยตัวเอง มันต้องเคลียร์กับช่างให้ชัดเจนนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเราทำไปแล้วแล้วเรามาดูเฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ามันก็ต้องแก้ไขก็เสียเวลา แล้วบางทีแล้วมันช้ำไปแล้วอะฮะพยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้ ยอมเสียเวลาเพิ่มเติมในช่วงแรกหน่อยนึงปรับทัศนคติให้ตรงกัน เดินระบบไฟอาจจะดูแล้วงงๆใช่ไหมครับ คือผมเองก็งงนะฮะ อันนี้ของเดิมก็อุดแล้วก็มาสร้างใหม่ตรงนี้ แล้วก็มีสวิตช์ไฟที่เดินมาใหม่ มีปลั๊กอันนี้มันจะใกล้ๆกับซิงก์ก็ทำเป็นกันน้ำไป กันน้ำออก <laughs> เจ้าป่า revamp สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆเลยครับ <laughs> ที่เรารอคอย วันนี้คือเฟอร์นิเจอร์จะเข้ามาครับ เจ้าเก่าครับเจ้าเก่า Fur for Friends เหมือนเดินไปงานแบบ ผมเขียวผมเขียว รักธรรมชาติ วันก่อนถูให้เขาตั้งแต่หน้าลิฟต์ยันเนี่ย พยายามที่จะเร่งงานไฟฟ้าให้จบ เพราะตอนนี้ไม่นึกเลยว่าของมันจะเยอะขนาดนี้ แต่นี่ดูสิว่าเขาแพ็คมาดีมากนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็ป้องกันการเสียหายด้วย ถือว่างานดี เฮ้ย ปับแม่ ตอนนี้ก็ห้องนอนติดตู้เจาะปลั๊กไฟ ยังไม่เสร็จดีเลยอีกเยอะพอสมควรหนทางอีกยาวไกลครับ สู้ต่อไป ว้าว นี่ลงไปนอนได้4คนเลยนะเอาไม่ใช่ ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า เป็นวันแรกที่เขาเริ่มเข้ามาติดตั้ง แต่อันนี้ไม่ใช่ตู้นะ เดี๋ยวเขาจะจับนอนป้าบเข้าไปแล้วก็เป็นโครงเตียง อันนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์ เราเปลี่ยนเลยจากประตูบานเปิดอย่างนี้ปุ๊บเราถือว่าพอมันมาสวิงแล้วมันค่อนข้างจะขวาง อันนี้ของที่วางกองอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ห้องนอนห้องเดียวนะฮะเขาประกอบให้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาใหม่ เพราะตอนนี้ถ้าขนมาหมดปุ๊บทำงานไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆอยากให้ช่างทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้คือมีการปูพรม เพื่อเป็นการป้องกันทั้งพื้นแล้วก็ทั้งตัวเฟอร์นิเจอร์เองต่างคนต่างก็ไม่เสียหายอะไร นี่เห็นไหมค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละ แต่ว่าอีกพอสมควรฮะ นี่คือแบบแวมแวมแวมมากๆเลยนะ เราจะเปลี่ยนให้คนละแบบไปเลยนะฮะ แต่ว่าโครงสร้าง layout ทุกอย่างยังเหมือนเดิม หัวใจติ๊กก็ยังเหมือนเดิม นี่โต๊ะเขียนหนังสือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อวานเวลาติดเนี่ยไอ้เจ้าโต๊ะตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องมี mechanic คล้ายๆบานพับตั้งอย่างนี้ พอเราต้องการจะไปเปิดหน้าต่าง เปิดม่านปิดม่านเนี่ยโต๊ะตัวนี้มันจะสวิง แล้วก็พับเก็บเข้านี่ได้ แต่ว่าการตั้งมันเลยมาถึงหน้าต่างนี่เลย ซึ่งมันไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีม่านแล้วเดี๋ยวม่านมันมาเจอกับโต๊ะตัวนี้ ดังนั้นโต๊ะมันต้องขยับมาประมาณนี้พอสวิงปุ๊บเนี่ยมันติดตัวนี้
คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว fitting ตัวนี้นะครับ
ครับ
ให้เป็นรางสไลด์รางจะใส่ตัวนี้แทนครับแล้ววิธีการสวิงก็คือเราจะดันตัวไปข้างหน้าก่อนครับ
อ๋อดันไปก่อน
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วรางก็คือจะสไลด์อยู่นี่
โอเคแต่พี่โด่งอย่าลืมตั้งให้มันได้ระดับน้ำนะพี่
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวผมต้องพอใส่ล้ออะครับแล้วต้องตั้งระดับอีกหนึ่งใช่ครับ
ใส่ล้ออ๋อ ตั้งที่ล้อโอเคครับอย่าไปอยู่ใกล้มันระวังโดนล้อ เฮ้ย <laughs> นี่มาแล้ว curve นี้ curve ภูเขาถือว่างานมาได้ประมาณ100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะอ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงว้าวนี่ห้องนอนอันนี้สีเขียวนี่ไม่ใช่ผ้าปูที่นอนนะฮะกระจกมาแล้วเหลือด้านนู้นกำลังติดตั้งอยู่ไอ้เก้าอี้ตัวนี้พี่แต่ว่ามันก็กว้างดีนะแล้วก็ขามันลอยพี่โดดมันต้องมีใช่ใช่พักขาฮะอันนี้เป็น ในส่วนของโต๊ะที่อยู่ในโซนของห้องครัวโต๊ะตัวนี้ก็จะค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับหลักๆก็คือนั่งกินข้าวหรือว่าอยากจะแบบสบายๆนั่งชมวิวจะนั่งทำงานหรืออะไรก็ได้เรารู้สึกว่าเก้าอี้มันอาจจะกว้างไปหน่อยใหญ่ไปหน่อยก็เลยเดี๋ยวจะเฉือนให้เล็กลงนิดนึงแล้วก็เพิ่มที่วางเท้าครับก็จะนั่งได้2คน ลมดีลมเย็นวิวสวยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวคงจะป้ายทาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยทาเนี่ยแหละ
อันนี้พี่กำลังจะทำอะไร
รับเฮ้ย อันเนี้ยไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกจริงๆแล้วเนี่ยควรจะทาสีฝ้าก่อน <laughs> แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่อยติดตั้งอันเนี้ยพอเฟอร์นิเจอร์เขาติดตั้งปั๊บเนี่ยค่อยมาทาสีฝ้าเราก็เลยต้องมาห่อหุ้มกันนิดหนึ่งเนี่ยชีวิตลำบากเลย โอ้ยศอกฟาดเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะมาห่อหุ้มเอาทีหลังเนี่ย ลืมเทปกาว คนมีน้อยนะต้นทุนต่ำ <laughs> ถ้าล่วงหลุดไปนอกหน้าต่างก็ช่วยตามไปเก็บด้วยนะฮะ
หมายถึงเก็บแล้ว
หมายถึงคนนะ ลมดีแต่ติ๊กอารมณ์ไม่ค่อยดี
อันเดิมนี่มันเป็นสีเดิมตั้งแต่ซื้อคอนโดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สีกับสีใหม่ที่ทาไปมันจะต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะ
งั้นเราก็ต้องทาทั้งหมด
ใช่ค่ะ ว่าแต่ขี้เกียจแล้วอยากให้ติ๊กคอมมิตอะไรกับกล้องมากได้ไหม เย้ย อย่าหาทำโอ้เสียดายสีไม่ได้เสียดายกางเกงนะ ใกล้ความจริงแล้ว ความจริงคืออะไร ความจริงคือไม่เสร็จ ก็ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วเลิกงานแล้วหาเช้ากินค่ำ เดี๋ยววันต่อไปเข้ามาถ่ายอีกหนึ่งรอบวันนี้ไม่ไหวแล้วบายเจ้าป่า revamp เห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้านเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างก่อนร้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 อนจริงๆนะจ๊ะวันนี้จะติดไฟกิ่งแล้วก็กระจกแพมแพมแพมลืมตลับเมตรมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วตลับเมตรบันไดจะลืมอะไรอีกไหม ที่เอาบันไดมาเนี่ย ไม่ใช่ปีนี้ก่อนลืมไปฮะจงจำไว้ว่าก่อนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเราต้องไปตัดไฟก่อนครับ สิ่งที่ต้องการใช้ไม่มีมีของเยอะมากแต่ว่าไม่มีของที่จะใช้ มีกระจกก่อนออกจากห้องมันแบบว่าได้แบบส่องเห็นความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกไป พอเราตัดไฟแล้วปั๊บเนี่ยเรามาเช็คก่อนว่ามันมีไฟหรือเปล่าโดยการที่ ยืมนิ้ว ทีมแก <laughs> ไม่มีโอเค มองไม่เห็นเว้ย ปรบมือให้หน่อยครับขอบคุณครับ อันนี้คือส่วนกระจกค่ะ
แล้วทำไมกระจกเราต้องมีสายไฟออกมาแบบนี้ด้วย
เพราะว่ากระจกมันจะเป็น smart mirror นี่ก็จะเป็นแบบกดปั๊บแล้วก็จะมีแสงอะไรเงี้ยค่ะของเฮฟเร่เดี๋ยวเอา smart กระจกมาวันนี้มีผู้ช่วยนะครับช่วยถือหน่อยเพราะว่ามันมีน้ำหนักนะฮะเดี๋ยวจะเบิกตัวผู้ช่วยไม่แน่ใจว่าช่วยได้หรือเปล่า <laughs> ทำผู้ช่วยนะครับเจ้าเก่าครับ
สวัสดีครับ
อ่ะตั้นเป็นคนมีระดับนะระดับน้ำ
โอ้โห
<laughs> นี่ตั้นนวัตแบร์ใหม่
กำหืมสวยอ่ะ
ยัง
เอายังเหรออ๋อ
smart mirror เนี่ยนะตั้นมันสามารถต่อบลูทูธฟังเพลงได้แล้วก็มีแสงสว่างมีสี warm กับสี daylight ปกติ
ล้ำมากๆ
นี่แล้วพอเวลามีฝ้าหรืออะไรเงี้ยเราก็ปรับกันฝ้าได้
เอาอย่างนี้ไม่ต้องทาครีมกันแดดแล้วดิ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเหรอ
โอ้นี่เขามีแผ่นอันนี้ให้นี่หว่านี่ให้เจาะตามนี้เลยเว้ยเฮ้ยไม่ต้องวัดอะไรเยอะเลย พอเวลามีกล้องแล้วก็เราก็กดดันนะเนาะ <laughs> เย้ ประมาณนี้โอเคไหมระยะนี้กระจกรุ่นนี้เขาสำหรับทำเป็นกระจกในห้องน้ำอยู่แล้วกันเป็นฝ้าแล้วก็มีแสงสว่างเวลาที่เราจะส่องหน้าอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาไว้ติดในห้องน้ำแหละแต่ว่าติ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สามารถไปใช้ในห้องนอนได้นี่ก็เลยนำมาประยุกต์ ก็วันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะฮะมีทั้งช่างเฟอร์นิเจอร์มีช่างไฟ แล้วก็วันนี้จะมีเจาะยึดตำแหน่งของตู้ใต้อ่างล้างหน้ากับบริเวณที่จะเป็นที่วางกาแฟวางโทรศัพท์วางแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราหลบก่อนเราหลบก่อน เรือกำลังแล่นไปฮะต้องโทษฝนใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยฝนตกน้ำไปท่วมเนี่ยไม่น่าตกเลย เรือผ่าน ติดตั้งขาแขวนค่ะ เสร็จ ข้อดีของการที่เราทำบ่อยๆแล้วเราทำเองเป็นเนี่ยครับมันคือการที่เราได้สามารถมาเล็งแล้วเล็งอีกได้เรื่องมากได้ตามใจชอบครับติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงกับเจ้าป่า revamp เจ้าป่า revamp ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาทำงานกันที่นี่นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยน shower ใหม่นี่ครับ Häfele ครับนี่ จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยครับ Häfele ทั้งห้องเลยนะทั้ง shower เครื่องทำน้ำอุ่นก็เดี๋ยวต้องทำการวัด center ติดเครื่องทำน้ำอุ่นจ้ำไฟมันจะเป็น shower แบบมีทั้งฝักบัวแล้วก็เป็นแบบ rain shower มาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
พี่ติ๊กเคยติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาก่อน
โอ้บ่อยเลยค่ะสมัยที่ทำไม่เป็นเนี่ยเราก็ให้ช่างทำให้แล้วก็บางทีแล้วตำแหน่งไม่ค่อยถูกใจเราก็เลยคิดว่าต่อไปก็คือมาติดเองดีกว่าก็เลยเป็นที่มาของการทำเอง เป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะประแจหกเหลี่ยมอะ พกไว้เลยฮะยังไงพวกอุปกรณ์พวกนี้ใช้แน่นอน ว้าวอุ้ยอุ่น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 อ้าวทำไมอ่ะเนี่ยมีอะไรผิดพลาด มาแล้วเรียบร้อยครับ
นี่คืออะไรคะ
ที่คนสีนะคะ
ที่คนสีมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
เขาเรียกว่าการประยุกต์กันนะฮะ
อ่า
ความขี้เกียจของคนนะมันทำมาจากสายไฟฮะสายไฟเหลือๆเนี่ยแล้วก็กดชื่อพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีเครื่องปั่นนะพี่ว่าก็เนี่ยมาใช้สว่านเนี่ยช่วยอันนี้เป็นสีทาพื้นปูนเก่านะครับเราจะลงก่อนเพื่อจะทาสีจริงเป็นผนังทีวีฮะ
สีมันต้องมีเฉพาะทาภายในภายนอกอีกใช่ไหมคะ
มีค่ะมีทาภายในภายนอกสีทาภายในก็ความทนแดดทนฝนก็จะน้อยหน่อยก็จะถูกกว่าสีทาภายนอก
อืม
อันนี้เป็นสีรองพื้นเฉยๆฮะเพื่อให้มันยึดเกาะกับพื้นปูนแล้วก็ให้สีจริงๆเนี่ยมายึดเกาะกับมันอีกทีหนึ่ง วันนี้เรามาติดม่านนะครับติดม่าน มดเยอะเหรอพี่เอกมดเยอะเหรอ
ครับ
ไม่ใช่มดไม่ใช่มดหล่อลื่นหล่อลื่น ยกสวนไว้ที่บ้านสำหรับงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอเคระดับหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ยังเหลือในการรีดผ้าม่านเก็บอีก
ค่ะ
เพราะว่าตอนพับมาค่ะ มันจะเป็นจีบนิดนึง เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะมีความยากง่ายยังไงบ้างไหมครับ
ผ้าที่พี่ติ๊กเลือกนี่จะเป็นผ้าที่เรียกว่า cotton นะคะ มันจะกรองแสงได้แค่
ค่ะ
5% ทีนี้ทางเราก็จะใช้เป็นผ้า dim out ใช่ด้านหลังนี้จะเป็น
นี่
dim out นะคะ กันแสงที่ 80-90% เลย อยู่ที่ความเข้มของสีของเส้นด้ายด้วยนะคะลองปิดดูนะคะ
ปึ๊บ โอ้โห มืดเลย
นี่เลือกเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลายผ้าม่านผ้าเนี่ยเลือกเองเพื่อให้มันแบบมีสีสันเป็น background ที่พอเวลาแบบถ่ายรูปก็สวยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับคุณโมเนี่ยวันนี้มาเป็นตัวแทนของร้านม่านเนี่ย
ค่ะ
อย่างติ๊กเองเนี่ยจะรู้จักในชื่อม่านละไม
ใช่ค่ะ คืออย่างที่กล่าวก่อนนะคะว่าม่านละไมนะคะเป็นแบรนด์ที่ทำการตลาดมาแล้วอะค่ะ 25 ปีแล้ว ปีนี้เข้าปีที่ 26 แล้ว
ว้าว
ปกติแล้วเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับลูกค้าทั่วๆไปโดยที่ไม่มีแบบว่าการออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นสมัยเนี้ยค่ะออนไลน์มันค่อนข้างสูงแล้ว
อือหือ อืมค่ะ
ก็เลยต้องคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่เราจะเก็บทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วย ก็เลยเปิดเป็นเชอร์เดคอเรตขึ้นมา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับของม่านละไมเชอร์เดคอเรตอะไรเงี้ยเขาครบวงจรนะ
ค่ะ ที่ร้านเราจะขายตั้งแต่ผ้าม่านนะคะวอลเปเปอร์พื้นลามิเนตทุกชนิดเลย แล้วก็ผ้าม่านนะคะนำเข้าทุกแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นอกแบรนด์ไทย
อ๋อค่ะ ครับก็เจ้าป่า revamp นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่มาตรวจงานครับนี่ฮะห้องเราอยู่ข้างบนนู้นฮะ ก็ให้เห็นสภาพกันจริงๆนะครับ <laughs> เป็นช่วงระหว่างรามคำแหงกับพระราม 9ครับไม่หลอกลวงกันนะครับว่าสภาพความเป็นจริงยังไงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าพอเวลาฝนตกจะเป็นแบบนี้นะครับรถมาไปก่อนไปก่อน มีคลื่นด้วยครับ นี่ไม่ต้องไปทะเลก็มีคลื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวไปตรวจงานกันครับก็ตื่นเต้นนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับตอนนี้งานถึงไหนแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ พี่ณสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ็ก
สวัสดีครับพี่ณเป็น artist ที่จะมาบรรเลง paint
มีน้องก้าวอีกคนครับผมก็เดี๋ยวจะช่วยกันหมาบีเกิลน่าจะอยู่ประมาณนี้ได้ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมอยากให้มันอยู่ตรงนี้กำลัง เกาะลูกกรงเห็น
เกาะอยู่แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยครับ
บีเกิลอาจจะมากกว่า1ตัว
อ๋อ
เป็นหมาเด็กนะครับกำลังเกาะแบบว้าวอนอยากจะเข้าบ้านนะครับ
อ๋อครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาขาวมาเก็บให้อีกที
ได้ครับขาวๆอย่างเงี้ยผมก็อยากให้มันแบบต้นไม้หรืออะไรที่มันเป็นไม้เลื้อยอะฮะ
ครับอาจจะเป็นแบบเถาๆอารมณ์แบบใบๆเหมือนพวกใบองุ่นอะไรอย่างนั้นนะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มชิ้นนี้ก่อนเลย
ได้ครับหน้าบานก็แล้วแต่เลย
เนาะ ครับ
คือผมอยากให้ถึงปิดน่ะก็ยังสวยด้วย
ได้ครับก็เป็นท้องฟ้าแล้วก็มีนกบิน
ท้องฟ้านกบินเชื่อมไปถึงนู่นนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ภาพในหัวของพี่ติ๊กเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็จะเป็นอารมณ์แบบกลิ่นอายป่าๆแนวแบบ tropical ครับก็จะมีพวกไม้ใบใหญ่ๆมีพวกดอกไม้นิดหน่อยแซมๆแล้วก็มีพวกนกแก้วนกน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบบีเกิลลูกหมาเล่นๆกันแล้วก็จะเห็นเนินเขาเป็นเนินๆไกลๆออกไปเพื่อให้ห้องมันดูไม่แคบเพราะห้องเรามันค่อนข้างเล็กก็ประมาณนี้ครับ
วันนี้ผมมาเลาะซี่ลูกกรงอันนี้ออกเนี่ยครับเพราะว่าพอวางทาบดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไปบังรูปมากเกินไปทำให้เห็นน้องบีเกิลไม่ค่อยชัดนะครับน้องบีเกิล6ตัวนี้โดยการตัดตรงนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามในทุกๆช่องทางของเจ้าป่าเข้าเมืองกันด้วยนะครับ